ส่งฟรี นะคะพวกเธอเลิกชมฉันได้แล้วจะเอาอะไรจะเอาอะไรสามตัวหรองวดเนี้ยได้ดิ บ้านเลขที่หรอ จะบอกดีไหมอะหกเก้าทับสี่สามสี่ เออ เฮ้ยมีสามหรอเจ๊ผอมลงไหมผอมลงค่ะ ผอมลงค่ะ เดี๋ยววันนี้เจ๊ทำบุญบ้านนะเดี๋ยวหลังจากทำบุญทำบุญบ้านเสร็จอะ จะปล่อยแนวทางลงที่กลุ่ม วี ไอ พี นะคะก่อนกลุ่ม วี ไอ พี จะได้แนวทางก่อนใครค่ะ เออ โอเค เจ๊ผอมเลยสวย เดี๋ยวจะมากินส้มตำโชว์นะทุกคน โอเค เดี๋ยวฉันจะไปหยิบจานก่อน
อะไรดูดิ
จานเล็กไปแล้วอ่ะ หกเก้าอันชัวร์ คืออะไรฉันยังไม่ได้ให้หกเก้าเลยนะ
จะกินไม่หมดเหรอ มา โอ้สั่งมาเยอะมาก กะแดกมา
กินไม่หมดหรอกมึงกลัว มา เมื่อปีที่แล้วสิบหก แชร์แล้วจ้าน่ารักมากให้มันได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้สิให้มันได้อย่างนี้สิ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะคะ
น่าจะจิกนะดู
ขอคนละหนึ่งแชร์หน่อย หนึ่งแชร์รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะ มีมีที่คิดคำนวณได้นะมีห้ากับสาม แต่ว่าเดี๋ยวกำลังดูก่อนเอาตัวอะไรเด่น นะคะ ที่แบบเคาะเคาะได้เลยอะ มีห้ากับสาม แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะขอคนละหนึ่งแชร์จ้ามาแม่แม่มา สวัสดีค่ะ เจ๊หาอะไรสดไม่ค่อยเจอมีแต่ปลอมเยอะเนี่ยแหละคือเอิมอันนี้อะไรนะเพจจริงๆของเจ๊เอง เพจจริงๆเลยนะจ๊ะ เพจจริงๆนะจ๊ะ อ่ะมา อย่าพึ่งนะจริงๆอ่ะ แต่เดี๋ยวเจ๊จะลงในกลุ่ม วี ไอ พี ให้ก่อนแล้วก็สำหรับใครที่แอดลิงก์ด้านล่างเจ๊จะลงให้ก่อนสาเหตุทุกคนหลายคนถามว่าเจ๊ทำไมเจ๊ไม่ให้ไม่ให้แคปหน้าไลฟ์สดก่อนคะหรือว่าไม่ปล่อยเลยคือเจ๊มีเหตุผลนะคะเพราะเจ๊ปล่อยจะปล่อยให้ในกลุ่มก่อนให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์ด้านล่างก่อนได้เห็นเลขก่อนใครนะคะเพราะว่า กลัวเดี๋ยวทุกคนบอกว่าอุ๊ยเดี๋ยวพอให้แคปปุ๊บ อุ๊ยเลขเจนุกอ่านเลขเจนุกอ่านหาซื้อไม่ได้หาซื้อยากอันเนี้ยอืมเลยยังไม่ได้อยากให้แคปหน้าไลฟ์สด นะคะแต่ว่าที่เคาะได้เลยนะมีห้า ที่เด่นอะนะมีเลขห้ากับเลขสาม นะคะที่ที่เด่นเด่นนะนะเด่นเด่นอะ มีเลขห้ากับเลขสามนะคะแต่ว่า เดี๋ยวเจ๊จะทำตัวเจาะให้นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะทำตัวเจาะให้นะอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้สิทธิพิเศษคนที่แอดลิงก์ด้านล่างก่อนได้เห็นเลขก่อนใคร นะคะยังไม่ได้ให้แคปหน้าไลฟ์สดต้องบอกก่อนนะคนที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี เจชื่อณัฐนันท์อ่วมแก้วค่ะชื่อจริงค่ะชื่อณัฐนันท์อ่วมแก้ว นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะลงให้ในกลุ่ม วี ไอ พี ก่อนแล้วก็ที่ลิงก์ด้านล่างยังไม่ให้แคปหน้าไลฟ์สดนะคะอันนี้เจนุพูดชัดเจนนะ ยังไม่ให้แคปหน้าไลฟ์สดนะคะใครที่แอดลิงก์ด้านล่างก่อนจะได้เห็นเลขก่อนใครเลย อ่าลิงก์ด้านล่างนะคะ เออนะ แต่วิเคราะห์ได้นะตัวเด่นมาห้ากับสามแต่เจ๊อะเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะเอาเด่นอะไรจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่ว่า สามก็สวยนะงวดเนี้ย สามก็สวยสามศูนย์ก็สวย คนมีความรัก สวยนะคะเจ๊ใครมีความรักเจ๊ไม่ได้มีความรักเลย ไม่มีผัวค่ะไม่มีใครให้รักเลยค่ะแต่แค่เราต้องแบบดูแลตัวเองนิดนึงเนาะ ดูแลตัวเองนิดนึงก่อนที่เราอยากให้ใครมาดูแลนะคะ <laughs> รู้ได้ไงเจมีความรักไม่มีค่ะแหม พวกเธอเนี่ยนะ อ่ะโอเค อาจจะขอเข้ากลุ่ม วี พี เอาแบบนี้เอาแบบนี้นะแม่แม่ ถ้าใคร เอาแบบนี้ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างถ้าใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ตลอดชีพของเจนุกทักแชทข้อความเพจนี้มันจะมีลิงก์ให้เข้าชื่อบัญชีเจคือณัฐนันท์ อ่วมแก้วนะคะจะต้องบูชา จะต้องบูชาสบู่ มูเตนะคะ สบู่มูเต แล้วก็จะแถมทูปให้นะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะชอบเลขสามนะงวดเนี้ยชอบเลขสาม ชอบเลขสาม สามอะไรสามศูนย์ชอบนะสามศูนย์ สามศูนย์สวยเนาะเจนุสวยขึ้นขอบคุณค่ะ วันนี้สวยจังสดใสจริงๆไม่ได้สดใสแล้วตรงนะ เมื่อวาน ยังไม่ได้ล้างหน้าเลย สารภาพบาปกับทุกๆคนนะคะอ่ะมาทุกคน มองมุมไหนเจก็สวยทุกมุมนี่พวกเธอชมฉันทุกคอมเมนต์จะเอาอะไร ชอบเจเจวางตัวดีหืมเอาอะไรเจ จะเอาอะไรสามตัวตรงเหรอชมกันขนาดเนี้ย ถ้าชมกันขนาดเนี้ยเอาไปเลยสามตัวตรงงวดเนี้ย ผอมลงค่ะ ผอมลงค่ะ เดี๋ยววันนี้เจ๊ทำบุญบ้านนะเดี๋ยวหลังจากทำบุญทำบุญบ้านเสร็จอะ จะปล่อยแนวทางลงที่กลุ่ม วี ไอ พี นะคะก่อนกลุ่ม วี ไอ พี จะได้แนวทางก่อนใครค่ะ เออ โอเค เจ๊ผอมเลยสวย เดี๋ยวจะมากินส้มตำโชว์นะทุกคน โอเค เดี๋ยวฉันจะไปหยิบจานก่อน
ถ้าไปดูดิ
จานเล็กไปแล้ว หกเก้าอันชัวร์ คืออะไรฉันยังไม่ได้ให้หกเก้าเลยนะ
กินไม่หมดเหรอ มา โอ้สั่งมาเยอะมาก กะแดกมา
กินไม่หมดหรอกมึงกลัว มา เมื่อปีที่แล้วสิบหกสิงหาเลขเจเข้าสามตัวตรงเลยปีนี้ต้องเข้าอีกสาธุนะทุกคนไม่อยากคาดหวังอะจริงๆ เอองวดงวดเนี้ยสิบหกสิงหาเป็นงวดที่แตกเจ็ดห้าศูนย์นะคะ แตกเจ็ดห้าศูนย์ เดี๋ยวเจ๊ขออนุญาตกินข้าวไปแล้วก็เมาท์มอยไปเนาะขำๆ ใครสะดวกดูดูนะ ไม่ได้กินข้าวหรอกอยากกินยำอยากกินอะไรเผ็ดๆอ่ะขอซื้อสบู่ค่ะทักแชทข้อความเพจนี้ได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวรอแอดมินตอบนะทักแชทข้อความเพจนี้นะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี มันจะมีลิงก์ให้กดเข้าเด้อ อะไรของฉันอะเนี่ยเหรอ ว้าว ทักแชทข้อความเพจนี้เด้อ เยอะมากอ่ะ
ร้านเหลือกันนะ
สี่ร้อย
ร้านเดิมเหรอ ของมีที่ปั๊มเลย
ได้กับเจ๊เมื่อปีที่แล้ว หอมลงนะคะ
นี่
งวดปีที่แล้วใครได้เจ็ดห้าศูนย์บ้าง วิญญาณขนมจีน
ยำหนุ่ม
เจนุก็คือแบบแจกกระจุยอะค่ะ
เจนุใจดีนะลาขอบคุณค่ะ ชมกันชมชมอะไรขนาดนั้น
มาแล้ว
กูสั่งมากี่อย่างวะ
ได้ได้
สองอย่างเนาะ
เออ